สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อประเพณีการล่าปลาวาฬของชาวอินูเปียตที่阿拉สกาตอนเหนือครับ อ้างอิงจาก National Geographic Thailand คืออยากจะทำความเข้าใจวิถีชีวิตเขาที่แบบว่าผูกพันกับปลาวาฬหัวคันศรมากๆเลย มันเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมเขามานาน
อืม ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ มันสะท้อนหลายอย่างเลย ทั้งการสืบทอดวัฒนธรรม การปรับตัว แล้วก็ความผูกพันที่ลึกซึ้งมากๆ ระหว่างคนกับธรรมชาติ ในที่ที่แบบอากาศมันสุดขั้วขนาดนั้น
ครับ แค่นึกภาพตามก็น่าตื่นเต้นแล้วนะ การไปรอหลาย ๆ อาทิตย์บนน้ำแข็ง รอจังหวะล่าที่ต้องเป๊ะมาก
ใช่ค่ะ ความร่วมมือในทีมสำคัญสุด
ๆ แล้วก็เรื่องแบ่งปันกันในชุมชนอีก เอาล่ะครับ เรามาลงรายละเอียดกัน เริ่มจากฤดูใบไม้ผลิเลย พวกเขาจะไปตั้งแคมป์กันบนน้ำแข็ง ที่เรียกว่า Tudak
ๆ ค่ะ หลายสัปดาห์เลยนะคะ เพื่อรอ รอวาฬหัวคันศรที่อพยพมา
โห ต้องอดทนน่าดูเลยนะครับ
อดทนมากค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่การรอเฉยๆนะ คือต้องสังเกตการตลอดเวลา อ่านสัญญาณธรรมชาติรอบตัว เป็นทักษะที่แบบส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นเลยค่ะ
อูมีอัก เรือหนังนั่นแหละ ลงน้ำ
ใช่ค่ะ ต้องเร็วและเงียบที่สุด แล้วโอกาสพุ่งฉมวกนี่แบบว่าอาจจะมีแค่ครั้งเดียวต้องแม่นมาก
ต้องเก่งจริง ๆ ทั้งคนพุ่งฉมวก ทั้งทีมที่พายเรือ
ถูกต้องค่ะ ทุกคนในทีมมีบทบาทสำคัญหมดเลย ทำงานประสานกันเป๊ะ ขาดใครไม่ได้จริง
แล้วพอสำเร็จขึ้นมานี่ โอ้โห เนื้อปลาวาฬเป็นพันๆกิโลเลยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ เป็นอาหารเลี้ยงคนได้ทั้งชุมชนเลย แล้วแนวคิดเรื่องนิดอิดคือเนื้อและไขมันวาฬที่เอามาแบ่งกันนี่ เอ่อ มันสำคัญมาก มันไม่ใช่แค่แบ่งอาหาร แต่มันคือหลักประกันว่าทุกคนได้รับประโยชน์เท่าเทียมกัน
อ๋อ เป็นเหมือนหลักการของชุมชนเลย
ค่ะ เป็นการดูแลกันและกันสร้างความผูกพัน
การแบ่งปันนี่เองสินะครับที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็ง นอกจากเรื่องอาหารแล้ว มันยังเอ่อตอกย้ำความสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นการให้เกียรติทั้งต่อตัววาฬเอง แล้วก็ต่อสมาชิกทุกคนในชุมชนด้วย มันเชื่อมโยงคนเข้าไว้ด้วยกันจริง
เข้าใจเลยครับ เหมือนที่ช่างภาพ Q Elite ยูยานบอกว่า ความฝันสูงสุดคือการได้เป็นกัปตันล่าวาฬ เพราะนั่นคือคนที่หาเลี้ยงชุมชนได้
ๆ ค่ะ มุมมองของคุณยูหยานนี่น่าสนใจมาก เพราะเขาเองก็เป็นชนพื้นเมืองเหมือนกัน คือเผ่าเฮอร์ซี เขาก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องราวในมุมที่เอ่อต่างออกไปจากที่เราเคยได้ยินบ่อย
ต่างออกไปหมายถึงยังไงครับ
ๆ คือปกติเราอาจจะนึกถึงภาพความลำบาก หรือวัฒนธรรมที่กำลังจะหายไปใช่ไหมคะ แต่คุณยูหยานเขาอยากโชว์ให้เห็นถึงความเข้มแข็ง ความต่อเนื่อง ความหวังที่มันยังมีอยู่จริง
อ๋อ คือเน้นไปที่ความมีชีวิตชีวาของวัฒนธรรม
ๆ ใช่ค่ะ เขาไม่ได้มองข้ามความท้าทายนะ แต่เขาเน้นความสามารถในการปรับตัวของชาวอินูเปียต
จริงด้วยครับ เขาไปคลุกคลีอยู่กับชาวบ้านเป็น สิบ เดือนเลยนะ ในช่วง ห้า ปีตั้งแคมป์บนน้ำแข็งเหมือนกัน เขาเล่าว่าตอนวาฬเข้ามาใกล้ๆเนี่ยได้ยินเสียงร้องมันชัดมาก บอกว่าเหมือนเหมือนละครเพลงเลย
โห การได้ไปสัมผัสเองแบบนั้น มันทำให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะคะว่าวัฒนธรรมเขายังแข็งแรงแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิด
แต่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ อย่างในรูปก็มีที่ต้องถือปืนไรเฟิลเตรียมพร้อมตลอด
ใช่ค่ะ คุณโทมัส วิลเลียม คิงโอซอก
เพราะอาจจะมีหมีขาวเข้ามาใกล้แคมป์ได้
ใช่ค่ะ ความท้าทายมันรอบด้านจริง ๆ ไม่ใช่แค่มนุษย์นะคะที่ต้องปรับตัว ปลาวาฬหัวคันศรเองก็สุดยอดมาก อยู่ในน้ำเย็นจัดได้ แล้วก็ยังใช้หัวแข็งๆ ดันน้ำแข็งหนาเป็นครึ่งเมตรให้แตก เพื่อโผล่มาหายใจ
โอ้โห เก่งทั้งคนทั้งวาฬเลยนะเนี่ย ปรับตัวกันสุดยอด สรุปแล้วการล่าปลาวาฬนี่มันเป็นมากกว่าแค่หาอาหารจริง ๆ ครับ มันคือแกนหลักของวัฒนธรรมเลย ทั้งความรู้ ประเพณี ความร่วมมือ
ความยืดหยุ่นในการปรับตัวด้วยค่ะ
ใช่ครับ สะท้อนความผูกพันระหว่างคนกับธรรมชาติอาร์กติกที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย
ค่ะ แล้วพอมองภาพรวม สิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องนี้มันท้าทายมุมมองเราต่อวัฒนธรรมพื้นเมืองนะ ไม่ใช่ให้มองแค่ความลำบาก หรือความแปลก แต่ให้เห็นความเข้มแข็ง ความต่อเนื่องทางวัฒนธรรม ที่มันยังมีพลังอยู่จริง ๆ
นั่นสิครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วมากๆ การที่ประเพณีเก่าแก่อย่างการล่าปลาวาฬยังอยู่ได้เนี่ย มันบอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์ หรือความสำคัญของการรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมไว้ในอนาคต อืม ก็น่าคิดนะครับ